เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก็บหมอนจากบริเวณที่นอนของน้องต่อหรือว่าเด็กชายต่อศักดิ์แสงสว่างวัย 8 เดือนนะครับซึ่งนอนกับพ่อแล้วก็แม่เนี่ยไปตรวจสอบเพิ่มเติมหลังจากที่ตรวจสอบพบว่ามีคราบเลือดติดอยู่นะครับพลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนำนายเอกลักษณ์หลุ่มชมแขนะครับหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บริเวณบ้านโดยเฉพาะโซนที่นอนที่เด็กเนี่ยหายไประหว่างนอนอยู่ข้างพ่อและแม่นะครับเขาบอกว่าที่ซอยข้างบ้านเนี่ยมันมีเส้นทางที่เชื่อมไปบ้านของคนละแวกอื่นแนวคันดินชายป่ารกร้างแล้วก็คลองสาขาแม่น้ำท่าจีนที่อยู่ใกล้กับบ้านประมาณ100 ถึง 150 เมตรแล้วก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เคยใช้โดรนบินค้นหามาก่อนหน้านี้นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมบอกว่ายังต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับแต่บอกว่าจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ เจ้าหน้าที่ยังเชิญชายคนหนึ่งไปสอบปากคำครับเพราะว่ามีการให้ข้อมูลจากคนในชุมชนบอกว่าเห็นชายปริศนาใส่เสื้อสีเหลืองคล้ายๆกับอุ้มเด็กวิ่งผ่านไปทางบ้านของเขาในช่วงที่เกิดเหตุแต่ว่าชายคนนี้เนี่ยเขายืนยันว่าไม่เห็นชายปริศนาครับ
มาชี้อ่ะชี้ได้แต่ขอให้มีมูลหน่อย บอกว่าคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นอ่ะคุณต้องมาแนวแบบมีมูลหน่อยอย่างเงี้ย มั่นใจได้ไงว่ามีคนวิ่ง พยานปากเดียวบอกมีคนวิ่งอย่างเงี้ย ก็เล่นบ้านผมเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์บ้านสามหลังอะไรเงี้ย ไปค้นไปรื้อไปอะไรเงี้ย โอเคแหละผมก็ให้รื้อให้ค้นให้อะไรปกติให้ความเรื่องมือปกติ แต่บางทีมันก็ ทำไม คำถามของผมคือ ถ้าสงสัยทำไมไม่มาวันแรก
ตำรวจยังเชิญตัวบุคคลที่ถูกพาดพิงอีกอย่างน้อยๆ2คนไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าทุกคนก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการหายไปของน้องต่อแล้วก็ไม่ได้พบเห็นชายปริศนาที่สวมเสื้อสีเหลืองครับส่วนข้อสังเกตที่ว่าช่วงเกิดเหตุพ่อและแม่ของเด็กทะเลาะกันจนแม่ของเด็กโมโหเอามุ้งไปทิ้ง ทีมข่าวไทย PBS พบว่ามีมุ้งที่ถูกพูดถึงวางอยู่ข้างถังขยะนะครับซึ่งชาวบ้านหลายคนก็ยืนยันว่าเห็นแม่ของเด็กเนี่ยเอามาทิ้งแต่ว่าเป็นช่วงก่อนที่วันที่เด็กหายไป1วันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เด็กหายไปอย่างที่มีกระแสข่าวไปก่อนหน้านี้ครับ